สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียน Unplugged Coding กับ Krou Chai IT สื่อการสอนชุดนี้ใช้สำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร แบบฝึกทักษะที่ 6 เรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร การจำแนกและการจัดกลุ่ม ใบความรู้ เทคโนโลยีและการสื่อสารคือการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ในการพัฒนาเครื่องมือ เครื่องใช้ อุปกรณ์ วิธีการและกระบวนการทางสารสนเทศ คำชี้แจง ให้นักเรียนวงกลมตัวเลือกกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู จากรูปที่ต่างจากพวก ตามตัวอย่าง มีด้วยกัน 10 ข้อ 10 คะแนน พร้อมแล้วไปกันเลย ข้อ 1 ก่อนไปข้อ 1 เรามาดูตัวอย่างก่อนกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู นักเรียนคิดว่าข้อไหนต่างจากพวก ได้แล้วคำตอบคือคอควาย เพราะคอควายเป็นรูปเมาส์เหมือนเพื่อนแต่มีสาย ส่วนกอไก่ขอไข่ งองูเป็นเมาส์ไร้สาย ถ้าเข้าใจแล้วพร้อมแล้วไปข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 รูปไหนต่างจากพวก เก่งมาก งองูนะครับงองูนะครับเป็นรูปคีย์บอร์ดซิลิโคนต่างจากพวกสามารถพับและเก็บม้วนได้นะครับข้อ 2 ข้อไหนต่างจากพวกนะครับ เก่งมากข้อขอไข่นะครับเป็นภาพมือถือนะครับโมบายมือถือขอไข่เหมือนกันแต่เป็นรูปเครื่องที่เปิดเครื่องแล้วส่วนกอไก่คอควายงองูเป็นมือถือที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องข้อ 3 ข้อไหนนะ เก่งมากข้อ 3 คือคอควา ยนะครับอันนี้ครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับกอไก่ขอไข่งองูเป็นเครื่องปริ้น inkjet เครื่องปริ้น inkjet พิมพ์ภาพแบบน้ำหมึกพ่นลงไปส่วนคอควายเป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์ใช้ผงในการพิมพ์ข้อความหรือรูปภาพสังเกตรูปร่างก็ได้คอควายจะเป็นรูปร่างที่ไม่เหมือน inkjet นะครับ นี่คือข้อแตกต่างเป็นข้อที่ไม่เข้าพวก ข้อ 4ข้อไหน เก่งมากนะครับ ข้อ 4เป็นรูปแท็บเล็ตทั้งหมดเลยแต่ ข้อที่ถูกต้องคือคอควายนะครับเป็นอุปกรณ์อย่างเดียวเลยนักเรียนสังเกตนะครับคอควายเป็นแท็บเล็ตสีขาวนะครับกอไก่ขอไข่งองูเป็นแท็บเล็ตสีดำนะครับข้อ 5ข้อไหนเอ่ยเก่งมาก ข้อขอไข่นะครับ กอไก่คอควายงองูคือโน้ตบุ๊ก ส่วนขอไข่คือแท็บเล็ตนะครับข้อ 6เก่งมากข้อกอไก่ ตบมือให้ตัวเองเก่งมากนะครับกอไก่เป็นดาวเทียมที่อยู่บนอากาศอยู่บนอวกาศนอกโลกส่วนขอไข่คอควายงองูเป็นจานดาวเทียมที่รับสัญญาณบนภาคพื้นดินนะครับส่วนต่อไปข้อ 7ข้อไหน อ้าวให้ดูรูปร่างข้อไหนไม่เหมือนเพื่อนเก่งมากกอไก่นะครับ กอไก่เป็นรูปมอนิเตอร์เหมือนขอไข่คอควายงองูแต่ กอไก่ขาตั้งจะเป็นวงกลมนะครับเก่งมากต่อไปข้อ 8ข้อไหนนะเก่งมากข้อ 8งองูนะครับกอไก่ขอไข่คอควายเป็นเว็บแคมนะครับก็คือกล้องนะครับไว้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ไว้เรียนออนไลน์นะครับส่วนงองูเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับหรือกล้องถ่ายภาพเป็นกล้องดิจิตอลนะครับอ้าวต่อไปข้อ 9ข้อไหนนะเก่งมากคือข้อ คอควายนะครับกอไก่ขอไข่งองูคือไมโครโฟน input ข้อมูลเข้าด้วยเสียงนะครับรูปร่างไมโครโฟนจะต่างกันนิดนึงแต่คอควายคือ speaker นะคือลำโพงนะครับเป็นอุปกรณ์ output ส่งข้อมูลออกทางเสียงข้อสุดท้ายข้อ 10คือ เก่งมากนะครับขอไข่นะครับกอไก่คอควายงองูเป็นฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่วนขอไข่เป็นซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมวาดภาพโปรแกรม Paint ตบมือให้ตัวเองเก่งมากนะครับเจอกันในแบบฝึกทักษะต่อไปขอบคุณครับ